สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว ครั้งนี้ ก็เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับ ทุกคำถาม ที่มีคำตอบ โดยเฉพาะคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเรียกว่าสารพันคำถาม ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร และผมจะแนะนำเกี่ยวกับ การแก้ การเสริม การเติม การแต่ง เท่าที่คุณจะทำได้ เบื้องต้น ผมก็ขอบอกว่า สไตล์โหรวิศวะ ผมแนว แบบ แก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยเริ่มจากง่ายไปหายากนะครับ ทำไมต้องง่ายไปจาก ง่ายไปหายาก บางครั้งเนี่ยครับ เราอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เราอาจจะเอาน้ำแก้วหนึ่งไปวางตำแหน่งนี้ เอาเหล้าดีๆไปวางตำแหน่งนี้ หรือเอาพระไปวางไว้ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่บางคนต้องแก้โดยของอาถรรพ์ บางคนต้องเป็นการแก้โดยการเจาะ ทุบฝัง อันนั้นคือ ลึกซึ้งลงไปอีก ก่อนที่เราจะไปไกลถึงจุดนั้น ก็ฝาก ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณ จะได้รับข่าวสารดีๆ จาก ทีมงานดวงมงคลชีวิต แล้วก็ ช่วงนี้ผมก็จะฝาก ใกล้จะเปิดสอนโหราศาสตร์กลุ่มใหม่ขึ้นมา แล้วก็สอนไพ่ยิปซี แล้วก็สอนลูกเต๋าพยากรณ์ สอนฟรีนะครับ ทุกคนทุกวันนี้ยังทักมาถามผมครับว่าอาจารย์คิดค่าสอนเท่าไหร่ ค่าสอนเท่าไหร่ ผมไม่คิดหรอกครับ ช่วยกันเอาไปให้ได้ เอาไปให้หมด ผมอยากให้ทุกคน มีรายได้ มีอาชีพเสริม หรือเพื่อสันทนาการ เพื่อจะ ได้เข้าสังคม ได้รู้จักคน ได้สนิทกับครอบครัวมากขึ้น ได้สนิทกับ คนที่เราอยาก จีบเขา โอ้ย เอาลองเอาวิชาที่เรามีความรู้ไปคุยเขาดูซิ อย่างเงี้ย เอาทุกวิถีนั่นแหละครับ ที่เรา อยากกระทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องโหราศาสตร์อย่างเดียว ในสภาวะเช่นนี้ เรา ลองหาโอกาสของตัวเองครับ ชอบอะไร ลองศึกษาหาความรู้ดู เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่ดวงที่หนึ่งนะครับ มาดูกันครับ โจทย์ถามว่า อยากปลดหนี้ อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ เรื่องใหญ่มาก ก่อนอื่นผมจะบอกว่า โหราศาสตร์กำหนดไว้ว่าการเดินตามดวงชะตาของตัวเองอ่ะปลอดภัยที่สุด เพราะเขาจะแบ่งสรรปันส่วนของการมาที่มาของการเงินเสมอ หนึ่ง ดวงชะตาเราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกตำแหน่งเงินอีก ยี่สิบห้า บวก ตำแหน่งดาวพระศุกร์อีก ยี่สิบห้า บวกเกษตรบดีอีก ยี่สิบห้า นั่นแสดงว่าเราอ่ะไม่ขาดทุนชีวิตแล้ว ลองนึกถึงความเป็นจริง ถ้าเราได้เงินมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวัน ผม ยืนยันว่าเราอ่ะไม่ขาดทุนหรอก และ เราเดินตามดาวเรา ดาวมฤตยูบอกว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นความตายคนเจ็บคนป่วยคนชรา ทำอะไรที่ เรื่องใหญ่ๆโตๆหรือทำมูลนิธิ อันนี้มีทางรอด ก่อนจะไปปลดหนี้อย่างแรกวิธีนี้ที่ดีสุดถามตัวเองก่อนตัวเองอะทำอะไรตอนนี้ครับ หรือแบบไม่ได้จริงๆอะก็คือทำอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นความตายนั่นแหละ โอ้ยอาจารย์ผมถือศีลผมอะไรอันนี้ผมไม่ได้บ้านะ ขายสังฆภัณฑ์มันก็เกี่ยวความเป็นความตายแต่เรื่อง สิทธิ์ของเราจริงๆผมบอกสิทธิ์ของเราว่าเราอ่ะ จะชอบแบบไหน โหราศาสตร์มีช่องทางเยอะแยะเอาเราอะครับ ชอบเอาเราถนัด ข้อแรกเขาดูดวงชะตาข้อสอง ตำแหน่งเงินไม่มีดาว นับจากหนุสีเขียว มา ช่องกระดุมพระไม่มีดาวโจทย์นี้แหละเมื่อเราไม่มีดาว ถ้าทุกคนยังจะสับสนอยู่ว่าอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า เอาลัคนามาตั้งไว้ที่ช่องเงินแล้วมองฝั่งตรงข้ามไปได้ดาวพระเกตได้ดาวพฤหัสได้ดาวพระศุกร์ ผมไปสวมแหวนได้ไหม กฎข้อแรกไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณไปสวมแหวนคุณกำลังจะไปเสริมเรื่องอะไร เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของลัคนาจริงๆของคุณ แต่คุณสามารถยืมอำนาจดาวนั้นมาใช้มาวางไว้คุณจะทำวิธีไหนก็ได้หนึ่ง ตั้งศาลโอ้โหตอนนี้เป็นหนี้อ่ะจะตั้งศาลยังไง เอาความเป็นจริง ลำบากละตั้งศาลอย่างต่ำก็ห้าหมื่นหกหมื่นถึงแสน ตั้งตำแหน่งไหน ตั้งตำแหน่งกระดุมพระ ของ บ้านของที่ดิน อาจารย์ทำไมไม่ให้เขาใส่อัญมณีล่ะอาจารย์ในเมื่อเขาเป็นดาว โลกจิตวิญญาณเวียนจากราศี มีนมาราศีกุมมาราศีมังกรมาราศีธนูและตำแหน่งเงินเขาอยู่ราศีสิงห์เป็นลิ้นปี่ ไม่ได้ เพราะ ในนั้นนะครับมีดาวที่คานอำนาจอยู่หลายจุด ถ้ามีสองดาวพอไหว แต่ในความเป็นจริงมีถึงสี่ดาวในนั้นก็คือดาวมฤตยูร่วมด้วย ดาวดีที่สุด ที่จะมาดึงอำนาจ เงินของเขาอะครับพอจะ ปลดหนี้ปลดสินหรือเอามาหมุนเวียนเอามาใช้จ่าย ดีที่สุดคือ ดาวพระราหู ในดวงนะครับดีที่สุดก่อน แต่ความเป็นจริง เกินเขาเรียกว่าดาวมันเกินเกินก๊กไปมันก็ไม่ดี ถ้าเกิดตั้งศาลเขาจะต้องตั้งศาล ตายาย ศาลเทพศาลพระพรหม และ ศาลพระกฤษณะหรือศาล พระนารายณ์โอ้โหพระนารายณ์เขาห้ามเอาเข้าไว้ในบ้านพระพรหมห้ามไว้ในบ้าน ยุ่งอีก ดีที่สุดตั้งศาลลำบากแต่เขาก็ตั้งได้มันมีวิธีเยอะแยะ ถ้าเกิดคุณมีบ้านนี่คือวิธีปลดหนี้แบบโหราศาสตร์ คือ สมมติว่าเราอยู่กึ่งกลางของบ้านแล้วเราหันหน้าออกไปนอกบ้าน หันหน้าไปประตูบ้าน ซ้ายมือสามสิบองศาของเราอ่ะเป็นตำแหน่งเงิน เราสามารถตั้งหิ้งพระหิ้งเจ้า อ้าวมีอะไรบ้างพระพรหม ไม่ได้ในบ้านไม่ได้ตีจูเอียะได้นะหนึ่งตีจูเอียะได้สองรูปพระเกจิอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมในภพภูมินี้ที่เรารู้หลวงตา หลวงปู่แหวนหลวงตามหาบัว หลวงพ่อพุธหลวงพ่อสุขเยอะแยะไปหมด นั่นคือ พระฤหัสหรือ พระพุทธเจ้าปางสมาธิ นะหนึ่งดาว สองอันนี้ถือว่าเราตั้งเสร็จใช่ไหมเรารู้นี่ว่าพระเอาไว้สูงสุด ถัดมาองค์เทพก็คือองค์เทพคือดาวพระเกศ พระสีทอง หรือกุมารเทพได้ไหมได้ผมไม่ค้านแต่คุณต้องเรียงลำดับหิ้งพระให้ถูกต้องท่านเองถ้าเกิดคุณเอาพระเกศหลักๆพระศรีวลี พระสังหรือพระสังกัจจายหรือเจ้าแม่กวนอิม นั่นคือรองลงมา พระอยู่ตรงกลางซ้ายมือเป็นเทพ เทพก่อนนะ ขวามือฝั่งนี้พระอยู่ตรงกลางซ้ายเทพขวาเป็นท่านท้าวจตุโลกบาลสีได้ หรือโลกเบื้องล่างหรือกระดูกคุณพ่อคุณแม่หรือกระดูกกระดูกตายงตายาย ต้นตระกูลของตัวเองนามสกุลของตัวเองก็ได้ คนจีนเขาเรียกว่าตั้งป้ายบรรพชน ก็มาตั้งไว้ ระดับให้ถูกต้อง ครบสี่ครบสามพระองค์แล้วก็คือพฤหัส พระเกศมฤตยู มฤตยูมีอีกก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ ปลอดภัยสุดเพราะเป็นขุมสมบัติเราและเป็นดวงชะตาเราด้วยก็อัดดวงชะตาของเราอะอย่างผมเนี่ย ผมที่ผมมีเนี่ย ผมก็จะเอาอัดใต้ฐานพระผมเองสวดมนต์ไหว้พระ สี่สิบเก้าวันอัดดวงเราเพราะเราเป็นดาวมฤตยูเราจะไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณ ทำได้ พระองค์สุดท้าย เลือกเอาเลยระหว่าง พระกฤษณะพระแม่สุรบดีหรือเทพอะไรที่สวยๆได้หมด นางฟ้านางสวรรค์ได้หมดแต่ง่ายๆ พระสัง อย่างน้อยไหว้ได้สบายใจโอ้โหเห็นพระสังเทพครบสี่พระองค์ เพราะตำแหน่งเงินเขาอะมีสี่พระองค์ตัดพระราหูไปเพราะพระราหูตกท้องเสียสามเดี๋ยวเอาเทพมาเกิน เกินกกเกินเหล่าดีเกินไป ยุ่งสามพระองค์เหลือเฟือสรุปเทพมี พฤหัส มีพระเกศ มีมฤตยู มีพระศุกร์ ตั้งอยู่สามสิบองศาซ้ายมือของช่องกระดุมพระ เขาเรียกว่าดวงครอบแปลนบ้านอันนี้แหละ ถ้าปลดหนี้สไตล์โหรวิศวะหรือโหราศาสตร์ใช้วิธีนี้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดปลดหนี้ตามดวงดาวอ่ะคุณต้องทำอาชีพอันนั้นคุณหมดหนี้แน่นอน หนึ่ง ดวงชะตา มาดูดวงชะตาที่สอง อันนี้ที่ผมมาทำเรื่องราวพวกนี้เพราะว่าลูกศิษย์ มักจะถามว่าอาจารย์ทำยังไงผมต้องขออนุญาตพูดเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเพราะว่าผมสอนลูกศิษย์ไปด้วยเขาจะได้ศึกษา นี่ก็ถือว่าเป็นดวงครูหนึ่งดวง สำหรับผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ในด้านโหราศาสตร์ คำถามเขาบอกว่า อยากทราบเรื่องโชคลาภทางการเงิน เราไปมองที่ช่องราพะสีเขียว หนึ่ง เราไม่มีดาวอาจารย์มีวิธีไหนที่มันดีบ้างมันมีเยอะแยะมากมาย ใส่แหวนได้ไหมสอนลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ สอนใส่ไม่ได้ในช่องราพะไม่มีดาวสามารถจะมา หาอัญมณีหรือสัก ในร่างกายของเราหัวคอบ่าไหล่จนจรดปลายเท้า บังเอิญ เขาเป็นดาว โลกจิตวิญญาณเพราะดาวพระราหูตามพระศุกร์มาเจ้าเรือนน่ะตามไปได้หมดแหละผีอ่ะ มาสถิต นี่คือโชคดี อย่างน้อย ก็สนุกกับโชคลาภได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดใครมีดาวประจำตัวกฎข้อแรกเป็นดาวราหูใช้ได้แต่ว่าเออท่านไปไปมามา ไปไปมามานี่แหละประเด็น คุณต้อง สำทับพระโอลงไป โดย เสริมโชคลาภโดยการ หา ค่ากลาง ในช่องลาภะก็คือดาวราหูและดาวพุธถูกไหมเอาลัคนาที่สองมาตั้งโยกหน้าไม่มีโยกขอโทษเล็งไม่มีโยกหน้า ได้สี่กับแปด สี่กับแปดมันเป็นคู่ที่มัน ได้มาแล้วจ่ายไปอะมันไม่เหลือเช่นได้มาได้มาแปดร้อยจ่ายไปพันหนึ่งเอาขาดทุนสองร้อย แล้วจะถูกหวยทำไม หรือได้มาเสร็จต้องไปจ่ายค่านู่นค่านี่ควักทุนอีกโอ้ไอ้เด็กโชคดีสมมติว่าอยากได้ค่าบ้าน ค่าบ้านจ่ายหนึ่งหมื่นถูกหวย แปดพัน อุ๊ยขอโทษ ถูกลอตเตอรี่ แปดพัน จ่ายเพิ่ม สองพัน โอ้โหสะใจ ไม่เป็นไร แต่มันจะเป็นอารมณ์อย่างนี้ตลอดไป ยัน ชั่วกับชั่วกัน ชั่วอายุของเขา วิธีที่หาค่ากลางที่ดีที่สุดก่อนแล้วกันเพราะเขาเกิดวันอาทิตย์ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะ แสดงว่า ถ้าเกิดค่ากลางระหว่างสี่กับแปด คือสอง สองตกวินาศะ อย่าเพิ่งเอามาใช้ ของของเสียของหาย ถ้าไม่มีค่อยว่ากัน พระเสาร์ค่ากลางระหว่างสี่กับแปดอ่ะพระเสาร์น่าสนต่อให้เป็นปากไปนิดมันยังอยู่ในช่อง พันธุพยายาม พยายามให้มากพยายามหาพยายามหาโชคมีโอกาสเพราะเราเอาดาวอะไรมาแก้เราเอาดาวอะไรมาใส่ไม่ใช่โอ้โหอาจารย์มาวางแปะ อาจารย์บอกเจริญไม่ใช่เราเอาดาวไหนมาใส่เราต้องเอาความหมายนั้นไปใช้ เอาดาวเสาร์ไปวางลาภะเราต้องพยายามเราอยากได้โชคพยายามหา พยายามหาสุดวิธีของเราอะครับ ที่เราทำได้ สองเราไปดูที่ดาวราหูบอกว่าโชคอะอยู่สุอยู่ อริ เหนื่อยหน่อย หาโชคเหนื่อยหน่อยรู้สึกมันเหนื่อยอะโอ้โหกว่าจะได้ตัวนี้มากว่าจะได้ลอตเตอรี่อันนี้มาไม่ใช่เขาปั่นผ่านหน้าบ้านแป๊บพี่ซื้อหน่อยไม่เอา เราต้องหาปั่นจักรยานไปหาซื้อได้ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งไปก็ได้วิ่งโอ้โหเหนื่อยแล้วไปเจอลอตเตอรี่ซื้อ เพราะอะไรอารมณ์ของดาวเสาร์กับดาวราหูอริแปลว่า เหนื่อย แปลว่า ซุปเปอร์พยายาม แปลว่าขัดใจอะ ไม่เอา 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 หาที่เลือกก็เยอะ อันนี้ก็ไม่ดี อันนี้ไม่ดี ไม่ดี เลือกแน่ เลือกจนพอใจ สี่แปด ว่าปากจัดไปซื้อกับคนที่มันรู้สึกเราไม่พอใจคนนี้เลยกับ ปากจะจัดหน่อยซื้อคนนั้นแหละ มันจะขัดจริตเราหน่อย มันก็ตัวเรานั่นแหละ เราก็ปากจัดพอกันนั่นแหละ ก็เอาลมนั่นแหละมาใช้ เนาะ นี่คือโชคของคนนี้ต้อง แก้แบบง่ายๆสวมแหวนไม่ได้ก็ต้องแก้แก้ที่หัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าในตำแหน่งคือลาภะของเขาคือคอ คุณก็หาสน็อกเกอร์อะไรมาติดตรงนี้ครับ และเป็นพลอย นะครับ เป็นพลอย สีม่วงอะครับ หรืออาเมทิส ร้อยให้สวยๆวันไหนจะเสี่ยงโชคก็ร้อยไป ไม่ต้องใส่ตลอดก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณทั้งวี่ทั้งวันก็แล้วแต่คุณ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่างวดหนึ่งมี ออกลอตเตอรี่สองงวดคุณก็ใส่แค่ช่วงที่คุณต้องการเท่านั้นพอ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นเป็นคนค้าคงค้าขายต้องใส่ตลอดไม่ใส่ ใครจะว่าคุณยังไงช่าง เป็นสิทธิ์ของคุณ เพราะเป็นโชคของคุณ ไม่มีใครได้เหมือนคุณ แต่คุณเป็นคนได้ คุณจะใส่ไม่ใส่เรื่องของคุณ แต่ทุกครั้ง อะไรก็ตามที่เป็นอัญมณีมาเสริมมาเติมมาแต่งในร่างกายหรือหัวคอบ่าไหล่คุณต้องสวดมนต์ หนึ่ง นะโมสามจบ สอง ชุมนุมเทวดา สาม สรรเสริญดวงตา สี่ ปรุง วัตถุมงคลนั้นเพื่อให้สร้าง จิตตานุภาพ พลานุภาพให้เกิดกับวัตถุมงคลนั้นเพื่อจะได้เกิดมรรคเกิดผลกับดวงชะตาของคุณ เนาะ ดวงชะตาต่อไปครับ <laughs> เวลาจำกัดเนาะจริงๆอะครับรายละเอียดเยอะมากเท่านี้ก็ดีนักแล ดวงของน้องคนนี้เนาะ ถามหาความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมชอบพูดเสมอว่า ดวงพินทุบาทเนี่ยยังไม่น่ากลัวยังไม่น่าตกใจเท่าดาวคู่ศัตรูอยู่ช่องโยกถึงดวงชะตา พินทุบาทมันเรื่องเล็ก ดาวเสาร์ดวงเดียว นานๆทีเจอแฟนแฟนอยู่เมืองนอกเมืองนา ปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งหรือแฟนลงเรือหกเดือนลงกลับมาแฟนอยู่ปตท.อยู่กลางอ่าวไทยสิบห้าวันกลับมาทีดีรอด หรือเราทำงานกะกลางวันแฟนทำงานกะกลางคืนรอด นอกนั้นทุกข์เพราะแฟน หก ได้แฟนรวยหาแฟนรวยเข้าไว้รีบๆมีเงิน รีบๆรวย จะได้ไปมีแฟนหล่อๆจ่ายเงินให้เข้าไป จ้างมาแต่งมา แต่งให้เงินเดือนด้วยเฝ้าบ้านแต่งเงินเดือนด้วย รอด รีบรวยแต่ หกเจ็ดว่าโศกเศร้า โศกเศร้าเรื่องความรักดาวเกตอยู่ไหนอยู่ในดาวดีคูณเรื่องดีให้อยู่ในดาวที่ไม่ดีคูณเรื่องไม่ดีให้ มฤตยูตามพระเสาร์ไปแปลว่าบุญกับกรรม เช่น อันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมพูดตามดวงเพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อ อาจจะได้แฟนมีตำหนิแล้วหนึ่งอย่าง แฟนที่เขามีลูกมีเต้ามาแล้วหรือผ่านการแต่งงงแต่งงานไปแล้ว หนึ่งอย่างนะ แต่มันก็ยังมีอารมณ์ของความโศกเศร้าอยู่ วิธีที่ แก้ ที่ดีที่สุดหนึ่งทำใจดีอย่างหนึ่งยังมีโอกาสตรงว่าตัวเองอ่ะเป็นดาวอังคาร อย่างน้อยก็ได้เป็นก๊กเป็นเหล่าในดวงชะตาไปตัดความบุญกับกรรมออกไป หาความหมายของดาวราหู มาแขวนที่ หัวคอเนี่ยครับอย่ามาวางแปะไหล่นะที่เป็นถ้าเกิดเราวางแล้วแปะไหล่เนี่ยถือว่าไม่ใช่ เป็นไหล่ทันที โหราศาสตร์กำหนดเมษ พฤษภ เมถุนที่ไหล่หัวคอบ่าไหล่นั่นเองแต่ต้องอยู่ตรงคอ อีกแล้วดวงไปที่ตรงคอเพราะราศี พฤษภอยู่ตรงคอทำไมตรงคอเพราะดาวอังคารเป็นดาวคนต้องเวียนจากราศีเมษ มาราศีพฤษภมาราศีเมถุนแต่เมื่อกี้เป็นดาวมฤตยูต้องเวียนจาก ราศีมีนมาราศีกุมบังเอิญตรงคอพอดีในดวงสองคนนี้แต่อัญมณีแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทำไมต้องเอาดาวราหูเพราะดาวราหูต่อให้มันเป็นเสียมีคนบางคนทักผมมาอาจารย์ครับผมใส่ราหูดีไหมครับ ผมบอกว่าดี อ้าว ก็มันตกมรณะอ่ะอันนี้เรื่องจริงผมก็บอกว่าใช่ ตกมรณะ แต่เขามีเท่านี้อ่ะ มันไม่มีดีกว่านี้ ทำไม หกเจ็ดเป็นก๊กโจร จำไว้นะ ทำไมไม่เอา ไม่เอาหนึ่งอาจารย์ เอาหนึ่งก็ได้เห็นไหมหนึ่งก็เป็นมรณะ อ่ะเห็นไหมหนึ่งก็เป็นมรณะ สองผมจะบอกให้ ศูนย์ตามภาษาไปเป็นเก้ากับศูนย์บุญกับกรรม ใช้ห้าได้ไหมอาจารย์ โลกจิตวิญญาณมีห้าแปดเก้าศูนย์ ห้าก็เป็นมรณะ อะไรอยู่ค่ากลางระหว่างศูนย์กับเก้าดีสุดและอยู่ก๊กโจรคือหก เจ็ดและมาคารดึงอำนาจของพระอังคารมาร่วมด้วยช่วยกันราหูดีสุด พฤหัสสู้ไม่ไหว ประเภทนี้แหละ ที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณไปแก้เชฟฮวงจุ้ยเขาต้องใช้การฝัง หรือยึดยึดติดกับบ้านเคยเห็นไหมบ้านของบ้านที่เขาใส่ ช้างม้าวัวควายติดกับรั้วบ้านเลย ไม่ใช่แขวนแขวนยังไม่พอเลย อย่างเงี้ยต้องสักดีสุด สักดีสุดเพราะอะไร ขยับเขยื้อนไม่ได้เลย มาร์กมันไว้อย่าไปไหน แต่บางตำแหน่ง ถ้าเกิดโรคจิตวิญญาณไม่มา แรงขนาดนี้แขวนก็ได้ ไม่น่ากลัว อันเนี้ยแรง ก็ลองดูก่อนก่อนจะไปสักความหมายของการสักคุณก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เราว่ามีสัตว์มงคลอะไรบ้าง ที่เกี่ยวกับความหมายดาวราหูหรือคุณสักองค์พระพิฆเนศวรไปเลยสักพระราหูไปเลย แต่ก่อนจะไปสัก แขวนก่อน ลองดูซิ โหรวิศวะพูดจริงไหมดีไหม อารมณ์อ่ะของความโศกเศร้ายังมีอยู่ แต่มันช่วยประคับประคองให้เรารอดพ้น นะ ลืมบอกไปว่าดวงนี้กับดวงเมื่อกี้เนี่ยดีสุดก็คือการไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไปตามหา ดาวที่มันคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมบูรณ์เขาก็ปลอดภัยได้เช่นกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ เพื่อคุณจะได้รับข่าวสารดีๆ วันนี้ ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ